สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมป่านะคะต่อจากตอนที่แล้วกองทัพพันธมิตรฝั่งคานันซึ่งโทนี่มาร์คและโอลิเวียถูกส่งมาประจำการมีจุดเด่นแตกต่างกับกองทัพอื่นนิดหน่อยในที่นี้มีพวกคนเลี้ยงแกะอย่างคุณการันอยู่ด้วยอยู่กลางกองทัพพวกโทนี่ที่ยังอายุน้อยถือว่าแปลกตาอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่เท่าพวกคนเลี้ยงแกะหากถือไม้เท้าหรือรูปร่างผอมบางแถมสวมเสื้อคลุมคงแลดูคล้ายกับนักเวทแต่ทุกคนร่างบึกบึนยิ่งกว่าอัศวินและทหารเสียอีกถ้าเหล่าชายร่างล่ำบึกแบบนั้นสวมเสื้อคลุมและถือ halberd ขนาดใหญ่คงมองได้อย่างเดียวว่าผิดปกติทหารของเอลกับอีทยังพอทำเนาแต่ขนาดทหารของคานันคนของอาณาจักรตัวเองยังไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงดี โดนพวกเขาแย่งซีนไปหมดเลยสะดุดตาน่าดูเลยนะครับฉันไม่ค่อยอยากตกเป็นเป้าสายตาเท่าไหร่ค่ะโทนี่พูดอย่างเสียดายน้อยๆเพราะสายตาทุกคนพากันจับจ้องอยู่ที่คนเลี้ยงแกะอย่างพวกคุณกาลันแต่โอลิเวียผู้ขนานนามตัวเองว่าสาวชาวเมืองธรรมดากับโล่งอกขณะที่พวกทหารพากันมองเหล่าคนเลี้ยงแกะมาเอ่ยถามเกี่ยวกับสไตล์การต่อสู้ของโทนี่ในคราวนี้จริงสิคุณโทนี่คราวนี้จะใช้ดาบหรือเวทมนต์เป็นหลักล่ะครับ ดาบละมั้งมาร์คล่ะผมใช้เวทมนต์เป็นหลักครับอยากใช้ดาบด้วยแต่กลัวจะไปเกะกะคุณโทนี่เอาไว้ค่อยฝึกวิชาดาบอีกหน่อยดีกว่าครับ <laughs> ต้องปกป้องโอลิเวียด้วยนี่เนอะ เมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้อะไรกันฉันเป็นแค่ลูกสาวร้านอาหารในเมืองธรรมดานะปกป้องหน่อยสิผู้หญิงที่คุยเล่นไปพางกวาดล้างอสุรกายไปพางไม่เรียกว่าธรรมดาหรอกนะมาร์คพูดกับโอลิเวียเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาโทนี่มองภาพนั้นแล้วพูดขึ้นด้วยความอิจฉาดีจังนะทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเสมอเลยไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับนี่พูดงั้นหมายความว่าไงมาร์คเผลอพูดคัดค้านความเห็นของโทนี่โอลิเวียไม่พอใจกับปฏิกิริยานั้นของเขาพอเห็นท่าทีของทั้งคู่โทนี่ก็ผุดยิ้มอย่างนึกสนุกแบบนี้สงสัยพอแต่งงานแล้วคงกลายเป็นบ้านที่มีเวทมนต์บินว่อนแหง อย่าพูดเรื่องที่เห็นภาพได้จริงๆอย่างนั้นสิครับไม่เป็นแบบนั้นหรอกค่ะมาร์คกับโอลิเวียเป็นคู่รักธรรมดาสามัญออกุสกับเอลิซาเบธคือเจ้าชายรัชทายาทกับคุณหนูตระกูลเดยุคถึงหมู่นี้จะใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่เอลิซาเบธยังคอยถอยหนึ่งก้าวเสมอชินกับซิซิลี่สองคนหลงรักอีกฝ่ายหัวปักหัวปำจนในหัวเห็นแต่ภาพเวลาจูจีกันนึกภาพตอนชินกับซิซิลี่ทะเลาะกันครั้งใหญ่ไม่ออกส่วนออกุสกับเอลิซาเบธฝ่ายเอลิซาเบธนั้นใช้เวทมนต์ไม่ได้มีแค่มาร์คกับโอลิเวียที่พอจะนึกภาพอนาคตสามีภรรยาทะเลาะกันจนเวทมนต์บินว่อนแบบนั้นได้มาร์คกับโอลิเวียโดนโทนี่หยอกล้อเช่นนั้นทั้งคู่พลันถามกลับเพื่อเป็นการเอาคืนจริงสิแฟนของคุณฟรีดเป็นคนแบบไหนหรอคะไม่เคยได้ยินเลยนะครับสถานการณ์คู่รักใน Ultimate Magician ทอกับยูเรียสมีคู่มั่นที่พ่อแม่กำหนดไว้ให้แล้วแต่นอกนั้นเริ่มต้นจากความรักจนมาคบกันในตอนนี้ อันหนึ่งทอกับยูเลียสแม้ว่าจะเป็นคู่หมั้นที่พ่อแม่กำหนดให้แต่พวกเขาก็รักใคร่กันดีในบรรดานั้นตอนใช้เกตได้สำเร็จโทนี่โดนออกุสบอกให้สาสางเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หญิงเขาจึงสาสางความสัมพันธ์กับผู้หญิงอย่างจริงจังจนเหลือแค่คนเดียวแต่ว่ามาร์คกับโอลิเวียไม่เคยได้ยินว่าโทนี่เลือกคบคนแบบไหนโทนี่มักอยู่กับเด็กผู้หญิงเสมอไม่ผิดไปจากภาพลักษณ์หนุ่มเจ้าชู้เสเพที่เห็นภายนอกคิดว่าคงเป็นใครสักคนในจำนวนนั้นอย่างแน่นอนแต่เขากลับพูดเรื่องที่ผิดไปจากความคาดหมายของทั้งคู่ ก็ไม่เคยบอกนี่ไม่สิเพิ่งจะเริ่มคบกันเร็วๆนี้เองเอ๋ไม่ใช่ใครในหมู่เด็กผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันเสมอหรอกหรอครับพอโดนองค์ชายบอกให้สะสางความสัมพันธ์เรื่องผู้หญิงถึงคิดได้น่ะก็เลยตัดสินใจขอคบกับเด็กผู้หญิงที่หักอกฉันมาตลอดอีกครั้งหนึ่งโดนหักอกมาตลอดโอลิเวียรู้สึกสนอกสนใจทันทีกับคำสารภาพอันผิดคาดของโทนี่ซึ่งมักอยู่กับเด็กผู้หญิงเสมอจนห่างไกลคำว่าโดนหักอกเป็นที่สุดเคยสารภาพรักตอนอยู่โรงเรียนระดับกลางแต่ถูกเขาหักอกจากนั้นไปคบกับเด็กผู้หญิงที่เข้ามาปลอบใจเลยยิ่งโดนเกลียดเข้าไปใหญ่โทนี่ก็ไม่ได้รับการเหลียวแลจากเด็กสาวที่ชอบเช่นกันพอคิดอย่างนั้นชินกับซิซิลี่ออกุสกับเอลิซาเบธและมาร์คกับโอลิเวียถือว่าโชคดีพอเป็นสมาชิกของ Ultimate Magician และได้รับการประดับยศพิเศษเลยบอกฝ่ายหญิงว่าจะคบกับเธอคนเดียวจนได้คบกันสักทีลำบากแย่เลยนะครับแล้วเป็นคนแบบไหนคะบอกว่าจะคบกับเด็กผู้หญิงคนเดียวก็ดีอยู่หรอกนะมาร์ครู้สึกเห็นใจในความลำบากที่เพิ่งจะมาสำลิดผลหลังได้รับการประดับยศฝ่ายโอลิเวียสนใจฝ่ายตรงข้ามมากกว่าเรื่องนั้นโทนี่ยิ้มแห้งให้โอลิเวียแล้วเริ่มพูดถึงเด็กผู้หญิงที่คบอยู่ตอนนี้เรียนวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะสมัยอยู่โรงเรียนระดับกลางเคยเป็นตัวแทนชั้นปีด้วยทั้งคู่ไม่อาจปิดบังความตกใจกับตัวตนอันผิดคาดของฝ่ายที่โดนโทนี่สารภาพรักพูดถึงวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และนิติศาสตร์แล้วเป็นวิทยาลัยรวบรวมผู้ที่เคยเป็นนักเรียนดีเด่นสมัยอยู่โรงเรียนระดับกลางหนำซ้ำหากเคยเป็นตัวแทนชั้นปีในโรงเรียนระดับกลางจะต้องเป็นนักเรียนยอดเยี่ยมที่มีนิสัยจริงจังพอสมควรนี่จะบอกว่าต่างฝ่ายต่างโดนสิ่งที่ตนไม่มีดึงดูดหรือเปล่านะเป็นคนที่ตรงข้ามกับคุณโทนี่คนละเรื่องเลยนะครับทั้งคู่ตกใจกับแฟนที่คาดไม่ถึงของโทนี่เลยมองหน้ากันและเผยความคิดเห็นพวกนายพูดจาใจร้ายจังนะโทนี่ไหลตกเพราะความเห็นอันโหดร้ายนั่นว่าแต่เรื่องนี้ การรายงานคืนนี้น่าสนุกจังเนอะทั้งคู่ยิ้มเพราะคิดว่าต้องบอกข้อมูลน่าสนุกเหนือคาดนี้ให้ทุกคนรับรู้ด้วยขณะที่กำลังจะบอกว่าไม่ต้องบอกก็ได้มีอสูรกายปรากฏตัวทหารที่คอยค้นหาศัตรูตะโกนขึ้นมา เฮ้อจริงๆเลยไปข้างนอกกันเถอะต้องไปดูลาดเลาหน่อยโทนี่พลาดโอกาสออกปากห้ามจึงถอนหายใจเฮือกพลางบอกให้มาร์คกับโอลิเวียออกไปดูลาดเลาต่อให้ไม่มีระดับภัยพิบัติปรากฏตัวคงนั่งสบายในรถม้าระหว่างที่ทุกคนต่อสู้อยู่ไม่ได้ทั้งสามคนออกมานอกรถม้าเพื่อดูลาดเลาการันคนเลี้ยงแกะเห็นดังนั้นจึงส่งเสียงทักโอ้มาแล้วสินะเหนื่อยหน่อยนะครับคุณการันสถานการณ์เป็นยังไงครับไม่รู้สิดูเหมือนยังมีเพิ่มอีกนะรู้จำนวนตอนนี้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกจริงไหม จริงด้วยครับโทนี่ถามว่ามีฝูงอสูรกายปรากฏตัวเยอะแค่ไหนแต่การันบอกว่าจำนวนของอสูรกายตอนนี้ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่ามีอสูรกายมารวมตัวกันที่นี่พร้อมเพิ่มจำนวนไปด้วยทว่าทางนี้ก็มีกองทัพจำนวนเกินหมื่นคงไม่เสียท่าง่ายๆหรอกว่าแต่ว่าถ้ากองทัพพันธมิตรอื่นๆเจอแบบนี้เหมือนกันหมดสัตว์ตามธรรมชาติในเขตจอมมารคงไม่มีเหลืออสูรกายไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติสัตว์ซึ่งควบคุมพลังเวทไม่ได้เมื่อพลังเวทในร่างกายปั่นป่วนหรือได้รับพลังเวทเข้มข้นเข้าไปเป็นเวลานานก็จะกลายเป็นอสูรกายไม่ว่าอย่างไรก็ควรมีสัตว์ตามธรรมชาติที่ยังไม่ได้กลายเป็นอสูรกายอยู่ด้วยหากสัตว์ตามธรรมชาติจำนวนเท่าที่มารวมอยู่ตรงหน้านี้กลายเป็นอสูรกายกาลันรู้สึกเป็นห่วงจำนวนของสัตว์ตามธรรมชาติในเขตจอมมารนี้ทว่าโทนี่กลับกล่าวการคาดเดาอันเหลือเชื่อบางทีสัตว์ตามธรรมชาติอาจกลายเป็นอสูรกายทั้งหมดแล้วก็ได้นะครับ กาลันอึ้งไปวูบหนึ่งกับความเป็นไปได้นั้นหากแต่เมื่อคิดว่ามีฝูงอสูรกายขนาดใหญ่แบบนี้มารวมตัวกันจะคิดอย่างนั้นก็ไม่แปลกถ้าอย่างนั้นการที่มีฝูงใหญ่แบบนี้ค่อยอธิบายได้สินะระบบนิเวศพังยับเยินเลยไม่ใช่หรอในฐานะนักเลี้ยงแกะซึ่งดำรงชีวิตอยู่กับสิ่งมีชีวิตกาลันไม่อาจปิดบังความโมโหเนื่องจากว่าระบบนิเวศของเหล่าสัตว์พังยับเยินทั้งสามคนหน้ากระตกทันทีด้วยความโกรธกริ้วนั่นพวกแกจะปล่อยเจ้าพวกที่เอาชีวิตอื่นมาเล่นสนุกแบบนี้เอาไว้ได้หรอพวกสัตว์ที่กลายเป็นอสูรกายมันน่าสงสารพวกเราต้องจัดการพวกมันและนำระบบนิเวศกลับคืนมาพวกคนเลี้ยงแกะขานรับเสียงตะโกนของกาลันก่อนใครและถือแฮลเบิร์ตใหญ่หนาเข้ากับรูปร่างตนพุ่งไปหาฝูงอสูรกายเป็นกลุ่มแรกผู้ที่รู้สึกสับสนกับพฤติกรรมนั้นคือนักเวทปกติเวลาสู้กับฝูงอสูรกายก่อนอื่นนักเวทจะยิงเวทมนต์ทำให้อสูรกายบาดเจ็บหรือเมื่อหยุดการเคลื่อนไหวได้ด้วยเวทมนต์ค่อยให้ผู้ถืออาวุธอย่างอัศวินเข้าไปเผด็จศึกพวกเขาคนเลี้ยงแกะไม่รู้หลักการนั้นจึงพุ่งไปหาศัตรูเป็นกลุ่มแรกพวกนักเวทสับสนกับคนเลี้ยงแกะเหล่านั้นแต่จำนวนของคนเลี้ยงแกะไม่เยอะเท่าไหร่เลยเลือกยิงเวทมนต์ใส่ตำแหน่งที่ไม่มีพวกคนเลี้ยงแกะพวกอัศวินถือเอาสิ่งนั้นเป็นสัญญาณบุกโจมตี มีคนบอกพวกโทนี่ว่าไม่ต้องสู้จนกว่าจะมีอสูรกายระดับภัยพิบัติปรากฏตัวพวกเขาเลยมองภาพนั้นอยู่เบื้องหลังแต่การอยู่ในสนามรบแล้วแค่มองพวกทหารคนอื่นๆต่อสู้กับอสูรกายทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดดูอยู่เฉยๆจนกว่าจะมีระดับภัยพิบัติโผล่จะดีจริงๆหรอพวกเราเข้าร่วมด้วยน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเคลื่อนไหวนอกแผนทุกคนอาจจะลำบากโทนี่กับมาร์คคิดว่าไปสู้ด้วยดีกว่าแต่เรื่องที่โอลิเวียกังวลก็ไม่ผิดในการเคลื่อนไหวทางทหารขนาดใหญ่หากทำเรื่องนอกเหนือจากที่ตกลงไว้ล่วงหน้าอาจทำให้สนามรบต้องโกลาหลไม่ควรทำเรื่องนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ล่วงหน้าหรอแต่ว่าอสูรกายปรากฏตัวเยอะน่าดูหรือว่าควรไปช่วยดีทั้งสามคนกลุ้มใจหนักมากแต่แล้วความกลุ้มใจนั้นต้องพังทลายลงในทันทีนะนั่นอสูรกายที่คาดว่าเป็นระดับภัยพิบัติปรากฏตัวครับทหารผู้คอยค้นหาศัตรูส่งเสียงแต่คำพูดนั้นผิดปกติคาดว่าเป็นระดับภัยพิบัติหมายความว่ายังไงพวกโทนี่มองทางนั้นด้วยความสงสัยสิ่งที่เห็นทำให้ทั้งสามคนพากันเอียงคอโอ้ตาฉันเพี้ยนไปหรือเปล่านะผมก็เห็นเหมือนกันครับคงมองไม่ผิดหรอกครับเจ้านั่นกลายเป็นระดับภัยพิบัติหรออสูรกายที่ทั้งสามคนเห็นคืออสูรกายกวางขนาดใหญ่จนนึกว่ามองผิดไปกวางคือสัตว์ที่มักกลายเป็นอสูรกายขนาดกลางแม้จะเคยได้ยินมาบ้างว่ากลายเป็นขนาดใหญ่ได้แต่ไม่เคยได้ยินเลยว่ากลายเป็นระดับภัยพิบัติหากสัตว์ตามธรรมชาติกลายเป็นอสูรกายโครงสร้างร่างกายคงจะเกิดความเปลี่ยนแปลงด้วยร่างกายจึงค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอันหนึ่งแม้มนุษย์จะกลายเป็นอสูรกายขนาดตัวจะยังเท่าเดิมตัวอย่างของจอมมารมีน้อยเลยพูดฟันธงอะไรไม่ได้แต่คิดว่าการที่ขนาดของมนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากกลายเป็นอสูรกายนั่นเพราะต่อให้กลายเป็นอสูรกายก็ควบคุมพลังเวทได้แต่ว่าต่อให้สัตว์ตามธรรมชาติกลายเป็นอสูรกายแล้วขยายใหญ่ขึ้นมันก็มีขอบเขตจำกัดความจริงแม้กวางจะกลายเป็นอสูรกายก็จะขยายขึ้นจนถึงแค่ขนาดใหญ่แต่กวางตัวนี้ใหญ่พอๆกับตึกเรียนเลยนะครับแบบนี้จะทำยังไงมาร์คพึมพำแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่การันส่งเสียงดังลั่นเมื่อเห็นอสูรกายระดับภัยพิบัติเป็นครั้งแรกขนาดพวกทหารในกองทัพที่เคยเห็นอสูรกายระดับภัยพิบัติก็ยังอับจนคำพูดขณะที่พวกทหารกำลังตกตะลึงอสูรกายซึ่งคงเป็นกวางตัวผู้สะบัดเขาขนาดใหญ่สมตัวนั่นขึ้นแล้วส่งเสียงคำรามพวกทหารตัวแข็งทันทีเมื่อได้ยินเสียงนั้นหากแต่มีเงาคนพุ่งไปหาอสูรกายกวางยักษ์นั่นตรงข้ามกับพวกทหารที่พากันหยุดเคลื่อนไหวนิ่งมาคุณโอลิเวียช่วยสนับสนุนทีฉันจะเข้าไปฟันขารับทราบมาร์กับโอลิเวียตอบรับคำขอของโทนี่ซึ่งถือ Vibration Sword พุ่งเข้าไปหากวางยักษ์เอ๋ไม่ไหวหรอกโทนี่การันลองห้ามโทนี่ว่าต่อให้เป็น Ultimate Magician ก็คงไม่ไหวเนื่องจากมีอสูรกายเหนือจินตนาการโผล่มาแต่ทว่าโทนี่บุกไปถึงเท้าอสูรกายกวางเจ้ากวางยักษ์ยกเท้านั้นขึ้นการันนึกว่าโทนี่จะถูกเหยียบแบนจึงเผลอร้องออกมา แต่ใบหน้าของกวางกลับระเบิดกระทันหัน แข็งจังนะครับ บรรจุพลังเวทอีกนิดดีกว่าไหมนะ มาร์กกับโอลิเวียยิงเวทมนต์ใส่หน้ากวางเพื่อขัดขวางมัน ด้วยเหตุว่าเป็นอสูรกายที่เพิ่งเคยเจอ มาร์กกับโอลิเวียดูเหมือนจะกะพลังไม่ถูก ทำให้มันไม่ค่อยบาดเจ็บเท่าไหร่ แต่พวกเขาหยุดการเคลื่อนไหวของกวางยักษ์สำเร็จ ทำได้ดีมาก สำหรับโทนี่แค่นั้นก็พอแล้ว โทนี่บุกไปถึงเท้าของมัน แล้วใช้ jet boot กระโดดขึ้นไปถึงเข่า การกระโดดนั้นสูงจนไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์จะทำได้ การันเห็นภาพอันแปลกตานั่นเป็นครั้งแรก เขาอุทานอีกครั้ง ขณะที่การันร้องออกมา ให้กับภาพที่เพิ่งเคยเห็น โทนี่กระโดดไปถึงเข่าข้างหน้าของกวางยักษ์ แล้วฟัน Vibration Sword เข้าใส่ Vibration Sword ซึ่งคมกริบเป็นอย่างยิ่ง เฉือนเข้าเข่ากวางยักษ์อย่างไม่ยากเย็น โอ้แค่นี้เอาไม่อยู่หรอ โทนี่พูดแล้วหันไปยิงเวทมนต์ระเบิดใส่ปากแผล ด้วยความยาวของ Vibration Sword มีไม่พอ ก็เลยฟันไม่ขาด แต่พอใช้เวทมนต์โจมตีตามหลังทำให้ตัดขาข้างหนึ่งได้สำเร็จ การลันร้องลั่นอีกรอบ เมื่อเห็นขาหน้าของอสูรกายกวางยักษ์ขนาดพอๆกับต้นไม้ใหญ่ ขาสะบั้นลงโดยง่าย อสูรกายกวางที่โดนฟันขาขาดเสียหลักเกือบล้มกระนั้นมันยังทรงตัวได้ดีโอ้อึดจังนะ โทนี่เอ่ยขึ้น คราวนี้ขาหลังก็โดนฟันขาดกระเด็นด้วยวิธีเดียวกัน จังหวะนั้นเอง เวทมนต์ของมาร์กกับโอลิเวียยิงใส่มันอีกครั้ง อสูรกายกวางยักษ์เสียขาหน้ากับขาหลังอย่างละข้าง ในที่สุดมันก็เสียหลักล้มลง เนื่องจากร่างกายใหญ่โต อสูรกายกวางล้มตึงจนแผ่นดินสะเทือน ประหนึ่งมีแผ่นดินไหว อ้าว รออยู่เลย โทนี่ถือ Vibration Sword รออยู่ข้างกวางยักษ์ที่ล้มใบหน้าของกวางที่ติดอยู่กับพื้น จึงจัดการได้ง่าย โทนี่เหวี่ยง Vibration Sword และเวทมนต์ระเบิดบั่นคออสูรกายกวางในพริบตา ที่เหลือฝากด้วยนะครับอ่ะโอ้ พวกเรากวาดล้างอสูรกายที่เหลือ โทนี่โค่นอสูรกายระดับภัยพิบัติเสร็จ แล้วหันไปบอกให้การันจัดการที่เหลือ เสียงนั้นทำให้พวกการันตื่นจากภวังค์จึงมุ่งไปปราบอสูรกายที่หลงเหลืออยู่ การันมองภาพพวกทหารกับคนเลี้ยงแกะ มุ่งไปปราบอสูรกายอีกครั้ง ตามคำสั่งของตน จากนั้นก็ส่งเสียงพูดคุยกับโทนี่ ซึ่งโค่นอสูรกายระดับภัยพิบัติลงอย่างง่ายดายสุดยอดไปเลยนะ เห็นเรียกว่า magician เลยนึกว่าจะใช้แค่เวทมนต์ ใช้ดาบได้ด้วยหรอ ครับ ทำนองนั้น เดิมทีโทนี่เกิดในตระกูลอัศวิน แถมตอนเด็กๆตั้งปณิธานว่าจะเป็นอัศวิน เขาตอบอย่างดีใจ และรู้สึกจั๊กจี้หัวใจที่ได้รับคำชมนั่น เฮ้อ นักดาบเวท ที่ใช้ได้ทั้งดาบกับเวทมนต์งั้นหรอ เคยได้ยินแต่ในนิทานนะเนี่ยนะนักดาบเวท โทนี่มีปฏิกิริยากับคำพูดที่การันกล่าวออกมาโดยไม่คิดอะไร นอกจากมุมมองของอดีตนักดาบและนักเวทในปัจจุบันอย่างโทนี่ นับว่าเป็นชื่อเรียกที่น่ายินดี แต่ว่าการมีฉายาแบบนี้จะตกเป็นเป้าล้อเลียนของเพื่อนๆ ไม่เพียงแต่เรื่องแฟน อาจทำให้ทุกคนพูดถึงเรื่องฉายาด้วย โทนี่รู้สึกร้อนใจเล็กน้อยต่อเรื่องนั้นทว่าดวงตาของการันกลับมองต่างออกไปเล็กน้อย ไม่พอใจชื่อเรียกงั้นหรอ ไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าโทนี่ตอบแบบคลุมเครือการันเอียงคอสงสัยแต่ว่าเขาพูดต่ออย่างไม่ใส่ใจทันทีเอาเถอะถึงจะปล่อยเอาไว้เดี๋ยวรอบข้างก็คงพูดกันเองแหละงั้นฉันไปก่อนนะครับระวังตัวด้วยนะครับโทนี่มองตามหลังการันผู้ที่ตั้งฉายาอันเหมาะสมแก่ตนและคงแพร่กระจายไปทั่วในพริบตาจากนั้นเขาก็กลับมาหามาร์คกับโอลิเวียตอนนั้นเองโทนี่ทำหน้าเคร่งเครียดน้อยๆเหนื่อยหน่อยนะครับคุณโทนี่เป็นอะไรไปครับไม่ถูกใจฉายานักดาบเวทหรอ เปล่าถึงจะอายแต่ไม่ได้เกียรติมันหรอกดูเหมือนจะไม่ได้เกียรติจริงๆถ้างั้นพวกเราทำอะไรผิดหรอคะเปล่านี่สนับสนุนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยงั้นเป็นอะไรไปล่ะครับท่าทางไม่ใช่ไม่พอใจกับฉายาที่ถูกตั้งให้ปุ๊บปั๊บกระทันหันแถมโทนี่ยังบอกว่าการสนับสนุนจากมาร์คกับโอลิเวียสมบูรณ์แบบแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมถึงทำหน้าเคร่งเครียดแบบนั้นนะทั้งคู่ได้แต่นึกสงสัยโทนี่บอกความคิดตัวเองตอบข้อสงสัยของมาร์คคือว่ากวางเนี่ยใหญ่ได้ถึงขนาดนั้นเลยหรอนั่นเป็นข้อสงสัยธรรมดาทั่วไปยิ่งนักความรู้สึกเหมือนได้เห็นสิ่งที่จนถึงตอนนี้ไม่เคยได้เห็นไม่ค่ะเท่าที่ได้ยินอย่างมากก็ถึงแค่อสุรกายขนาดใหญ่มีอะไรหรือเปล่าคะโอลิเวียกล่าวพอเข้ามาในเขตจอมมารสัตว์ที่เคยคิดว่ามีถึงแค่ขนาดใหญ่กลับกลายเป็นระดับภัยพิบัติปรากฏตัวออกมาในจังหวะแบบนี้เนี่ยนะบังเอิญหรือเปล่าครับคิดอย่างนั้นจริงๆหรอมาร์คไม่อาจตอบโทนี่ได้สังหรณ์ใจว่าจะเกิดเรื่องยุ่งยากนะระหว่างที่พวกทหารกวาดล้างฝูงอสูรกายไปอย่างราบรื่นมาร์คกับโอลิเวียฟังคำพูดของโทนี่แล้วมองภาพนั้นด้วยความกังวลแล้วก็ขอจบตอนที่ 46 เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ